ก็สวัสดีครับผมกลับมาอัปเดตกับ The NewAtlantis Metaverse อีกครั้งนะครับ ก็รอบนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดต สอง เรื่องหลักๆนะครับ ก็คือเรื่องการนับ cooldown แบบใหม่สำหรับสกิลที่ กด กดปั๊บแล้วจิ้ม จิ้มที่พื้นอีกทีใช่ไหม อ่า มันก็จะเริ่มนับ cooldown หลังจากใช้สกิลนะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นแบบกดที่สกิลปั๊บเริ่มนับเลย ยังไม่แบบยังไม่ได้จิ้ม ตำแหน่งที่เราจะใช้สกิลเลยก็เริ่มนับแล้วอะไรแบบเนี้ยนะเดี๋ยวสกิล ที่เป็นแบบนี้ซึ่งมันจะมีเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสกิลของ เอ่อคลาสต่างๆ job ต่างๆ ที่เลือกตำแหน่งได้นะ เพิ่มเข้ามานะ เราก็จะปรับให้มัน เอ่อคำนวณ cooldown ให้ถูกต้องนะครับโอเคเรื่องแรกเรื่องต่อไปนะเป็นเรื่อง การ เอ่อเลือกคลาสนะครับเลือกคลาสในในเกมเวลาลง dungeon นะจะกดเข้าห้องก่อนแล้วกัน ก็ เวลาเลือกคลาสเนี่ยนะครับ เราจะเลือกจากการใช้อาวุธนะ ก็คือตอนปกติเนี่ยก็คือจะไม่ได้มีสกิลอะไรนะก็คือเวลาเลือกคลาสเนี่ยมันจะมีเพิ่มสกิลมาให้เนาะ จะเห็นว่า มีแค่สกิลโจมตีปกตินะก็เหมือนเป็นแบบ ไม่ไม่ได้มีคลาสอะไรนะครับ เป็น role นะ แล้วก็ เวลาเราจะเปลี่ยนคลาสก็คือเลือกใช้ไอเทมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมี ดาบให้ใช้นะก็คือจะมีหลักๆที่วางแผนไว้นะก็คือมีสี่คลาส คือแบบมีตัวเหมือนมีตัวแทงตัวหนึ่ง ตัวโจมตีระยะไกลตัวหนึ่ง แบบคล้ายๆนักธนูแบบนั้นนะครับ มีนักเวทที่แบบเออ เป็นตัวคอยเสริมแบบมีสกิลโจมตีหมู่ที่รุนแรงแบบนั้นแล้วก็มีตัว support นะตัวคอย heal นะ โอเควันนี้เราจะมาดูอาชีพตัวแทงก่อนนะนักรบ ก่อนอื่นครับเราก็ต้องกดใช้อาวุธก่อนซึ่งเราสามารถเปลี่ยนคลาสได้เรื่อยๆนะครับอ่าแต่ว่ามันจะมี cooldown ว่าแบบ เอ่อเปลี่ยนได้ทุกๆกี่นาทีอะไรเงี้ยป้องกันไม่ให้แบบว่าเปลี่ยนคลาสเพื่อเอาสกิลมาใช้แล้วก็เปลี่ยนคลาสกลับอะไรแบบนั้นครับ โอเค นักรบก่อนนะครับ เราก็จะได้สกิลเพิ่มขึ้นมานะเป็นอ่าสกิลกระทืบพื้น ได้เป็นแบบเอ่อสกิล stun รอบตัวนะครับง่ายๆเลยแล้วก็เวลาใช้เนี่ยก็จะลดค่ากาวเนาะ เดี๋ยวมาลองใช้ดูนะ ตึ้มนะ ตัวที่โดนเนี่ยก็จะติด stun นะ แล้วก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่ว่าน้องตุ่นตอนนี้เอ่อ ไม่ทำอะไรเราอยู่แล้วนะเป็นตัว test นะเพราะฉะนั้นก็ไม่อาจจะไม่เห็นผลมากแต่ว่า เวลาสมมติเราโดนลุมที่เราเป็นนักรบเราโดนลุมเราลากมอนมาเราก็แบบ ตึ้มนะ ก็จะ stun นะรอบตัวได้แบบนี้นะครับ นะ